สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องจักกระแลั่นคือเก่าคือเดิมเนาะ น้องจักกระแลั่นสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งพ่อน้องมะลิขึ้นหมากพร้าวเนาะ ไปฝาก ไปสู่แม่น้องแทนกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกำลังสิขึ้นพ่อแม่พี่น้อง พุ้น พุ้น สีมืดๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หยับออกมาจักหน่อยนะพ่อแม่พี่น้อง ย่านหมากพร้าวตกใส่หัว ยังจักแซงอะจ้อย ยังจักแซง ในสายพอดีกินบ่ อย่าฟ้าวถิ่มลงมาเด้อ พุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เจ้าสาวแซงไหนนะ แซงหมากเดียวนี่ได้ซะ แก่แล้ว แก่แล้วบ่นั่นนะ เพิ่นกำลังถิ่มลงมานะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใส่ผ้าฮองฮับอย่างดีเนาะ แต่ว่าถิ่มลงมามันบ่ถืกนะพ่อแม่พี่น้อง พ่อน้องมะลิก็ได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกำลังผ่าหมากพร้าวไปฝากบ่าวฝั่งลาว อาวบอยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิฮู้อยู่บ่อยู่เนาะ จักสิพ้อเพิ่นหรือบ่เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้นัดเพิ่นไว้ แล้วก็สิเอาไปฝากแม่น้องแทนนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง รวมเบิดห้าหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตะกร้ารถหน่วยหนึ่ง อยู่นี่สี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิผ่าไปให้เป็นที่เรียบร้อยเลย เอาลงมาเบิดเลยติแซงอะนะ แล้วยังจักแซงบ่นี่
แซงเดียว
ยังแซงเดียว พอดีกินเนาะ เฮาสิไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี้มาเบิ่ง มาเบิ่งหมากโตผ่าแล้วบัดนี้เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีกิน น้ำเต็มหมากเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ของฝากจากน้องจักกระแลั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หยังหลวงหยังหลายเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่บ้านโนนสูงเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังผ่าหมากพร้าว ไสน้องแทน น้องแทนหันหน้ามาสิน้องแทน ไผสิขูดหมากพร้าวให้เฮาบัดนี้ มาเอาไปขูดนำแหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องแทนมานั่งถ่ากินหมากพร้าวได้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จองคนนำเด้อ จองคนนำเด้อ
ระวังเด้อผู้ผ่าเด้อ
มา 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 มา
แม่น้องแทนเพิ่นเป็นคนขูดหมากพร้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับลูกชายเพิ่นน้องแทน
ไปอยู่ฮ่มไหม
น้องมอส เฮ็ดหยังนะน้องมอส
สบายดีป้าลุง
เจ้าเฮ็ดหยังนะลูก ว้าย เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง น้องแทนน่ะเพิ่นเอาหมากพร้าวไปให้พ่อเพิ่นกิน เพิ่นย่านพ่อเพิ่นบ่ได้กินเนาะ
ใช้บ่ได้ ขอใช้สบาย เพื่อความปลอดภัย
จะล้างให้ด้วยนะคะ เพิ่งล้างเสร็จค่ะ น้ำลายกันนะ
น้ำมันหลาย
พี่น้อง สาวจักกระแลั่นเพิ่นเอาหมากพร้าวมาสู่ปู่บอยกิน สู่ทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้า ได้เท่านี้
นี่ยังหมากหนึ่ง
ก็เดี๋ยวได้เท่านี้ซะดอก คือจะว่าหมากพร้าวสี่ห้าหมาก
สี่หมาก
แซ่บพี่น้อง มะพร้าวสดๆ
ใส่น้ำตาลลงจักหน่อยเด้อ
จากต้นขึ้นมามันหมาด
กูก็ขูดก่อน
แดดกระแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายายจ้อยเพิ่นสิไปธุระ
ไปธุระทางใด
นั่นละพี่น้องเปิดกล้องหรือเปล่า
ไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
จะไปทางไหน
ไปของก่อน
ฝากส่องให้ร้านแน่ สาวจักรแลน
สบายดีพี่น้อง
ฝากส่องให้สาวจักรแลนเด้อ
ซาตะแกลนวะ
แมน
แม่นละ
ซื้อซ่องแน่ได้
น้องจักรแลน ในซ้ายไปแล้ว เอา
เด้ยังมีซองอยู่อ่ะ
ในซ้ายสิเยอะหนึ่งมันคือยังตั้งไว้อยู่บ้านนี้
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลอยู่บ่
ทางผู้ซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวไก่เฮา
สวัสดีพี่น้อง มากินน้ำหมักข้าวน้ำน้องจักรแหล่งกันพี่น้อง ต้องใส่น้ำตาลเนาะ
มอซอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ผู้นะเฮ้ยผู้นะ มามานำเข้ามาพี่น้องอันนี้เอา
ไปล่างแก้วนี่วะ
เอา
นำเข้ามาพี่น้องนำเข้ามา
แต่แล้วคุณ
ไอ้ไก่เฮานี่ก็เนาะ น้ำมะพร้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอามาฝากอ้าวบอยเนาะ
ทางนั้น
ป้าดพ่อแม่พี่น้องมาพ่อแม่น้องเทนขัวแมงกิซอน
ตาลายเลยพี่น้องเอ้ยสบายดี จะส่งได้จะส่งได้เอานี่นะ
อันนี้ซองน้องจักรแลนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เต็มโนนสูงเลยพี่น้อง อ้าว
อย่าบอกนะไปหามื้อเช้าไอ้นะอา ป้าดโพดโพ
เตรียมส่งน้องเห็นไหมกี่หล่ออ่ะ มึงจะไปใส่เลยดา
มาเบิ่งจีหล่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่ไปไปเล่าพูด
ของเราต้องเพิ่มความหวาน ใส่จักรแลน นั่ง
อ้ายนำเข้ามายังก็อ้าย
มาใส่น้ำตาลเพิ่มความหวาน
เอา
พอช่วงนี้ค่ะ
สรุปว่านำหาอ้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นำเป็นนำ เอาน้ำมะพร้าวมาฝากมื้อนี้
อย่าง
มะพร้าว
มึงไล่เวทมนต์ยังก่อนเลย
บ่ได้ไล่เวทมนต์หยังเอาน้ำมะพร้าวเอาน้ำมะพร้าวมาฝากเจ้าเด้
ออกไป มา กูจะกินอยู่มันหนักมากมาประสาทเพราะ พี่น้อง พี่น้อง
มากะเพรามาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ต่อน้ำกันพี่น้อง
กินกับหยังหนาว
แต่ว่าตำหมักถั่วก็เลือดตำหมักเล่น
คันสิว่าตำมักถั่วก็บ่แม่นเนาะ
ต้มเขียดก็เลือดแต่หัวมัน ป่นกบซะ ป่นกบพี่น้องเอ้ย
เอาตัวที่มันยังเหลือหรอเนาะ
อืม อืม
เอา
อืม
ไปซื้อของจากมื้อแล้วนี่
ไปเอาอยู่ตรงหน้าแบบนี้
น้ำมันใส่
เอาของอาดาสิเอามา
เอาพอแล้ว
เอาจะตุ๊ก
มันมีกระตุกเอาเบิดฮะ
เออเขามีกระตุกเอาเบิดละวัน
อ่ะ
มันมีจะตุ๊กไปเยอะจ้ะ เจ็ด
ไปซื้อของมาเฮ็ดบุญในจักมื้อละเอา
สามมือแล้ว
ป้า
สิพ่อเลยแหละ
ของเฮาและสายวัด
ซื้อน้ำบัดนี้นะสิไปซื้อน้ำ
คอยแล้วเหตุวัด
น้ำขวดเท่านี้
น้ำกินเท่านี้
อืม
น้ำตุกใหญ่นะ
บ่แล้วเอาเมียไหนชุดเจ้าและเสียโทรศัพท์
ซ้ำสิไปแล้วเนาะ
เอ๊ะ
ทางสิกันอยู่เนาะทางนี้กะ
ง่อยมาอะไรมา
<laughs> บ่แม่นว่าง่อยบ้าอะไรหยังแน่เนาะ
อืม เหมือนมิ่นแท้แท้น่ะ
อืม
น่ะ
มื้ออุหันเด้สุเฮามาน่ะไล่อันจับบ้าลัดมือหอดบ่ได้สามแยกพู้กลับมาส่งอีกสองสามลบพู้นน่ะ
บ่ให้กูกินอะไรน้ำข้าว
เอาจอกบ่มี
อีทอนประมาณแล้วนะ
แม่น
เออกินได้นะ
ทอนมันหนีสิ
อืม
ไม่ให้ได้เลยมันสุดจักบาท
มึงให้กูกินน่ะ
<laughs> จอกบ่มีว่าซะ เอาลงมาแซงหนึ่งพะเอาเว้ย
มึงพามึงเองบ้าง
อ่ะ
ว่าเลยอะ
ถ้าบริษัทน้ำตาลนะปู่
ล่างก้นมาแล้ว
เออน้ำจะออกบริเหตุยัง
จอกตัวนี้เฮาหาก็กินได้หิบ
<laughs>
กับบักแท่นน่ะ
ถ้าบริษัทน้ำตาลนะ
น้ำตาลต้องได้ใส่
แล้วห้ามบอกว่าใส่น้ำตาลจักหน้อยนึงยังวะ
แบบธรรมชาติ
ไปแม่ไปใส่น้ำตาล
น้ำตาล
มันหวานอยู่บ่น้ำตาลน้ำร้อนมันใส่ก็ได้
บ่แม่นน้ำหอมใด
ข้าวธรรมดา
อ่า
หวานอยู่ เฮากับท่านในซีมเบิ่ง
เฮาว่าบ่หวานปานใดเนาะ
ธรรมดามันก็บ่ได้จางแห้ง
อืม
ใส่อยุค่ะเสียมาใส่ค่ะฉันบอกแล
ใส่เท่านั้น
อืม้
ว ถ้าเป็นพันน่ะ
เอา
เชื่อหรือยัง
พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันฮอดมื้องานเลยนะ
ยังวุ่นวันวุ่นวันเลย บ่
คุณพี่หนูจะเอาจอกมาแบก
อื้อ
วันวันอยู่
น้องแคทเพิ่น
รอก่อน
คันอยาก ได้แล้ว คันอยากฝากมาแบ่งเด้อขยับมันเบิดก่อน
หนึ่ง
กระตากบอลนะ
อืม
มึงแน่เนาะน้องเอียงเพิ่นก็ได้
ใส่น้ำตาลอยู่แหละ
แม่น้องแทนกำลังไปเอา
อาจจะไปใส่เอง
แม่มีคนติดตามมึงรับไปได้หรอ
เศร้า
สี่คน
เศร้าคน
อืม
เอามาใส่เอามาใส่
ยังไม่ บ่ว่าตี้คะแนนนี่สิเอาเขา
อืม <laughs> เออ
เนาะ
บ่ต้องคนเด้อ พอเอาไปหลอดไปคน เอาเผา อืม มันผ่านไปจังนาทีแล้วแหละ
สาวจักรแลนเพิ่นเอาหมากพร้าวมาสู่ปู่บอยสู่ทุกคนนี่แหละกินนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ให้ บ่อยเฮาอยู่เนาะ กินเบิดสุสุคน
เพิ่นเอิ้นอ้าวเพิ่นบ่ได้เอิ้น อ้ายเพิ่นเอิ้นอ้าว ปู่กี่น้อยนะนอนรับแล้ว บักคำเห็นนี่บักคำเห็นนี่นะ
มากินน้ำ
บ่ลูก
อยากเล่นกับม้าเหมือนมัน
มะพร้าวไว้ สิไปได้บัดนี้เพิ่นสิมาได้บัดนี้ เอา หวานอยู่บัดนี้นะ
กินก่อน ธรรมดา ใครกว่าเก่าอยู่
ปีนกันไปปีนกันมาได้บัดนี้น้ำมะพร้าว
น้ำบริสุทธิ์ หยุด มาสู่ตีในก่อนจะเนี่ย
น้องแทนจะมึน
มันละลายจักหน่อย
รับแล้ว
คนอยู่นี่นะ
คารุนนั่นแหละ
อืม
ลา
ลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจักรแลนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากกดติดตามช่องน้องจักรแลนเด้อพี่น้อง
เอาแซ่เลยสิบัด
คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เออมาเถอะ
กดติดตามช่องสาวจักรแลนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
จักรแลน
จักรแลน